โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง SRCH Gaming นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัว ไอคอนตัวใหม่นะครับ ก่อนใครเลยนะครับ เราไปดูกันตัวแรกเลยนะครับ โอเคนะครับ ตัวแรกนะครับเดียวเปียโลนะครับ อันนี้ผมจะบอกไว้ก่อนนะว่าผมพลาดจริงๆ ผมปรับเป็นเลเวล1แล้วก็เอามาจัดเรียง เดี๋ยวคลิปต่อไปผมเลเวลตันให้นะครับ อันนี้คือ stat เลเวล1นะ เล่นตำแหน่ง SS นะครับ 92 นะ ถ้าเวลตันก็ 97 นะครับ ค่าพลังเด่นๆก็คือของกองหน้าเนาะ เลี้ยงเร็วยิงอะไรอย่างงี้ครับ จบสกอร์พลังการยิงเยี่ยมเลยครับ ครองบอลอยู่ที่ 93 นะเวล1นะครับ speed ก็เร็วอยู่นะครับ ไม่ใช่ช้าเหมือนตำนานนะ ตำนานผมรู้สึกว่าช้าๆนะ แต่ไอคอนน่าจะเร็วนะครับ speed 87 ออกตัว 89 นะครับ แต่ส่วนเรื่องจบสกอร์ 87 นะครับ พลังการยิง 86 ก็สูสีสูสีนะครับ
Wow!
โอเค เราไปดูคนต่อไปเลยคนที่ 2 นะครับ คนที่ 2 คนที่ 2 คนนี้ ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็น แต่ว่าผมเห็นหลุดในเว็บนะครับอาเดียโนนะครับ อันนี้ผมจะบอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นเวล1เหมือนกันนะครับ ผมลืมปรับเป็นเวลสูงสุดนะ เล่นตำแหน่ง CF นะครับ stat 93 เวลตัน 98 ถือว่าเยอะเยอะมากเลยนะครับ ก็เหมือนกับสไตล์กองหน้าเหมือนกันเลยครับผม แต่อาเดโนจะได้ค่าจัมป์ที่ 89 นะครับ แล้วก็ ครองบอลจะน้อยนิดนึงก็ไม่ถือว่าน้อยมากครับ 91 นะ balance ก็ 79 ไม่เหมาะกับแบบ เลี้ยงไปยิงอะไรอย่างนี้ น่าจะแบบเลี้ยงสั้นๆครับ ไม่ใช่แบบเลี้ยงตั้งแต่หน้ากรอบตัวเองไปยิงนะไม่ใช่นะครับ น่าจะแบบ เลี้ยงนิดนึงหน้าเขตโทษแตะออกซ้ายแตะออกขวาแล้วก็หักข้อยิงน่าจะได้ครับ step นี้นะ
Wow!
แล้วก็ส่วนเรื่องของ speed ก็เร็วนะครับ 86 นะ ออกตัว 90 นะครับ ส่วนเรื่องจบสกอร์นะจบสกอร์ 90 แต่อันที่ peak ที่สุดก็คือแบบยิงแรงที่สุดเลยครับ ยิงแรงเลยครับ น่าจะเป็นหนึ่งในยิงแรงที่สุดของเกมเลยนะอาร์ดิโนเนี่ย เวล1ยิง 99 ครับ โอ้โห ถือว่าสุดยอดมาก ต้องจับตาดูครับ ตัวนี้ต้องจับตาดู มาแน่นอนครับ เซิร์ฟไทยมาแน่นอนครับ ตัวที่ 3 ครับ ตัวนี้ผมรู้สึกว่าผมชอบนะ ผมชอบกว่าตำนานอีก ตัวกุลิตไอคอนเนี่ย โอเค เรามาดูกุลิตกันเลยนะครับ อันนี้เวล1เหมือนกันนะ ผมลืมปรับเวล1 AMF อยู่ที่ 92 นะครับ ส่วน CM อยู่ที่ 83 นะครับ ตัวนี้ก็กุลิตเล่นได้ทุกตำแหน่งนะครับ
Wow!
stat ไม่ค่อยลดมาก กองหลังอยู่ที่ 82 แบ็คขวาอยู่ที่ 83 แบ็คซ้าย 83 นะครับ ส่วน SS 87 นะครับ CF 88 นะครับ ตัวนี้จะได้เรื่องหม่งนะครับ ถ้าแบบออกเส้นแล้วให้กุลิตวิ่งเติมแล้วหม่งมีสิทธิ์เข้านะครับ เพราะว่าค่าจัมดีค่าหม่งดี ตัวนี้เลี้ยงบอลตัวทำเกมเลยครับ ส่งดีเลี้ยงบอลดีแบบจ่ายแม่นเลยครับ ฟอร์ม 7 ด้วยครับ แข็งแกร่ง ผมจะบอกให้นะครับตำนานกุลิตที่เป็นตำนานมันวิ่งช้าใช่ไหมครับ แต่ไอคอนหายห่วงเลยครับ เร็วมากครับ 86 เริ่มต้น 86 ครับ ออกตัว 89 ก็คือเวลตันก็น่าจะ 90 up up ครับ ก็คือเร็วครับ ปีนี้เร็ว ตัน 96 นะครับ เวลตัน 96 พอจบสกอร์อาจจะไม่ดีเท่าไหร่ 82 แต่ก็พลังการยิง 86 ครับ ก็ถือว่าแรงแรงมากเลยครับ โอเค เดี๋ยวมีคนต่อไปเยอะๆเลยครับ แน่นอน EP ต่อไปแน่นอน โอเค เป็นไงกันบ้างครับกับตำนาน 3 ตัวนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผมเป็นมือใหม่นะ วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ